ลงคลิป TikTok เวลาไหนดีที่สุด ก่อนที่จะไปดูกันนะคะโค้ชวุ้นเส้นค่ะ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคย อย่าลืมกดติดตามช่อง pr nine University นะคะ ดูคลิปนี้จนจบกดหัวใจพิมพ์คอมเมนต์ หรือใครมีคำถามพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวโค้ชวุ้นเส้นมาตอบนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ไปดูกันก่อนว่าช่วงเวลาโดยรวมนะคะ ที่คนเล่น TikTok เขาเข้ามาแล้วก็เขาชอบโพสต์ หรือว่าเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กันช่วงเวลาไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือช่วงเวลาโดยรวมนะคะ ที่ผู้เล่น TikTok จะโพสต์นะคะ หรือมีปฏิสัมพันธ์หรือเข้ามาดู แต่คุณรู้ไหมคะว่าเราสามารถที่จะดูได้ว่าช่องของเราเพื่อนๆเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ หรือว่ามาติดตามหรือเข้ามาดูคลิปของเราช่วงเวลาไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ไปที่ช่อง TikTok ของคุณค่ะ กดขีดสามขีดด้านบนด้านขวามือ เลือกเครื่องมือผู้สร้างค่ะ เลือกการวิเคราะห์ ถ้าหากใครยังไม่ได้เปิดการวิเคราะห์ กดเปิดได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เลือกตรงผู้ติดตามค่ะ เห็นไหมคะว่ามีการวิเคราะห์ที่ละเอียดมากว่าเพศไหนที่ติดตามเรา ประเทศอะไรที่ติดตามเราและดูเราอยู่ ที่สำคัญด้านล่างค่ะ จะมีวันที่ที่บอกถึงช่วงเวลาที่เพื่อนๆที่ติดตามช่องเราเข้ามาดูเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับช่องของเราค่ะ เราสามารถดูย้อนหลังได้ สามวัน เจ็ด วัน ดูว่าช่วงเวลาไหนที่เพื่อนๆติดตามช่องของเราและเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ นี่คือหนึ่งเทคนิคค่ะที่จะทำให้ช่องของเราปังใน TikTok ฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณได้รู้แล้วว่าช่วงเวลาไหนดีที่สุด และช่วงเวลาไหนของช่องของคุณที่เพื่อนๆสนใจมากที่สุด เอาเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ไปบอกต่อโดยการแชร์ไปยังทุกแพลตฟอร์ม อย่าลืมนะคะ แชร์เคล็ดลับเทคนิคดีๆแบบนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รู้ด้วย และพบกับโค้ชวุ้นเส้นใหม่ในคลิปหน้าค่ะ